Toyota Altis 1.8 GR Sport คันนี้ปี 19 นะคะ หน้าหล่อแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋าใครที่กำลังมองหานะคะ 1.8 GR Sport นะ คันนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ 579,000 บาท พี่ๆดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์จะพาไปดูรอบคันนะ อย่าพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมรถอัลติสนะคะ 1.8 GR Sport นะคะ ทรงสวยหน้าหล่อหน้าชัดกันแบบนี้เลยนะ คันนี้จะเป็นปี 19 นะพี่ๆค่ะ ปี 19 ค่ะ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 150,000 โลเนาะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ตกต่อปีแล้วนะคะ ขับได้อีกยาวๆเลยพี่ๆ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถเดินทางมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือว่า พี่ๆท่านไหนที่แบบไม่ว่างนะคะ หรือว่าไม่สะดวกเดินทางมา ก็ติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0645231106 หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ bew_000 นั่นเองนะคะ ติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ พี่ๆเครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะ วันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมรอบคัน ของอัลติสนะคะ 1.8 GR Sport กันเลยนะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ คมๆเงาๆเลย รับประกันได้เลยว่ารถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีกอไม้แน่นอน เห็นไหมพี่ๆ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเงาๆเลย ตัวไฟได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ลูกแก้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อย ป้ายทะเบียนคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะพี่ๆ 5703 นะคะ ถือว่าสวยเลยพี่ๆจำง่ายด้วยนะคะ สีขาวมุกคันนี้ไม่มีรอยแบบ ขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มนะคะ แนบชิดสนิทกันดีนะ ไม่มีการชนหนักแน่นอน ล้อแม็ก ล้อแม็กนะคะ มาดูกันต่อล้อแม็กก็จะเป็นแม็กเดิม พี่ๆคันนี้นะคะ จะเป็นแม็กเดิมสี two-tone แบบนี้มีดิสเบรกมาให้แล้วเรียบร้อย จะเป็นขอบ 17 นะคะคันนี้จะเป็นขอบ 17 นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้พร้อมแล้ว แล้วก็ กุญแจจะได้มาเป็นแบบ smart keyless ด้วยนะคะ พี่ๆนะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกแท้กระจกเดิมนะ กระจกแท้กระจกเดิมโตโยต้านะคะ แผงประตูให้ดูแผงประตูกันก่อน แผงประตูจะเป็นสี two-tone แบบนี้ ไม่เชิง two-tone แต่ว่ามันมีขอบแดงแบบนี้ ถือว่าสวยมากๆนะคะ เป็นรุ่น1.8 GR Sport เนาะ สวยเลยพี่ๆคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะ แล้วก็นะคะมาดูกันต่อในส่วนของตัวน็อต ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการหมุนการไขการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ มา น็อตเสาบีนะคะ อยู่ครบๆเลย หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะพี่ๆจ๋า นี่แล้วก็นะคะมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนี่เม็ดอาร์คนะคะเม็ดกลมๆคมๆแบบนี้นะพี่ๆเม็ดกลมๆคมๆเลยนะรับประกันได้นะคะว่าไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนเนาะเก็บให้เขาก่อน มาต่อนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะคมๆแบบนี้นะพี่ๆนะ ด้ามจับนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็นะคะในส่วนของกระจกนะก็เป็นกระจกเดิมกระจกแท้นะคะปั๊มตาโตโยต้าทุกบานโครงสร้างเดิมนะคะโครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้แล้วก็นะคะอ่ะมาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะคะมีเป็นรอยครีบ robot โรงงานด้วย อันเนี้ยต้องมีนะคะรอยครีบ robot โรงงานถ้าไม่มีแสดงว่าโดนพ่นสีทับมา ถ้าโดนพ่นสีทับมาแสดงว่ามีการชนหนักมาอย่างแน่นอนเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่า ครีบเนาะแล้วก็จะเอาตัวถังเนี่ยไปจุ่มสีพอปล่อยมันก็ต้องมีเป็นอย่างนี้เนาะสีเขาจะไม่เท่ากันแบบนี้แหละถูกแล้วนะคือรอยครีบ robot โรงงานนั่นเองนะคะพี่ๆจ๋าถ้าไม่มีรอยครีบ robot โรงงานเนี่ยอันนี้แสดงว่าโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนเนาะ นี่ สวยเลยพี่ๆสวยงามมากๆนะคะไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED นะไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED นะคะแล้วก็มีเป็น GR ด้วยเห็นไหมโลโก้ GR Sport นะคะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้ว2จุด สวยงามคันนี้เท่เลยพี่ๆทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นกระจกเดิมกระจกแท้โตโยต้านะคะกระจกเดิมกระจกแท้พี่ๆคันนี้นะคะสวยมากจริงๆสวยมากจริงๆใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะตัว 1.8 GR Sport นะคะรีบเลยรีบทักมาได้เลยนะพี่ๆนะเพราะว่ามี ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะทรงเท่ๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจต้องรีบทักมาได้เลยนะแล้วก็นะคะนี่ กระจกนะคะกระจกเดิมกระจกแท้นะคะแผงประตูสวยๆเลยพี่จ๋าแผงประตูสวยมากนะเม็ดอาร์คนะคะเรียงเม็ดกันแบบนี้เลยเห็นไหมรอยครีบ robot โรงงานยังมีอยู่เลยนะคะไม่มีการชนหนักชนท้ายชนข้างชนหน้าชนหลังมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆนะ นี่ ไม่มีการกลับสีกอไม้ด้วยนะคะแผงประตูคือสวยๆกันไปแบบนี้เลยในส่วนของด้านหลังนะคะจะได้ เบาะนะคะตัวเบาะจะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้พี่ๆเบาะหนังสวยๆเลยมีเป็นที่รองรับคาร์ซีทให้แล้วนะคะทั้งหมด2จุดนั่นเองนะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะต่อมานะคะ นี่มีเป็นแอร์หลังมาให้ด้วยแบบนี้พี่ๆแอร์หลังนะคะเย็นทั่วถึงเลยสำหรับ นี่นะ 1.8 GR Sport นะคะหลังคานะคะไม่มีรอยลักยิ้ม ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนี่แผงประตูสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะแผงประตูสวยๆเลยนะคะหัวน็อตนะคะตัวน็อตไม่มีการหมุนการไขเลยแผ่นเพจอยู่ครบๆน็อตเสาบีนะคะแผ่นเพจอยู่ครบๆเลยพี่ๆจ๋าเบาะนะคะเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเนาะนี่มีเป็นสีเบาะหน้าจะมีเป็นแบบ ตัดสีแดงสีน้ำตาลแดงๆด้วยนะคะ สวยงามเลยค่ะพี่ๆจ๋าทรงสวยเบาะนิ่มนั่งสบายเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่า ขอโทษทีนะคะพี่ๆจ๋าก่อนพาไปดูภายในตัวรถเดี๋ยวขอมาดูด้านหลังกันก่อนนะ ด้านท้ายกันก่อนเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไล่มาจากน็อตเลยนะคะน็อตตรงนี้นะไม่มีร่องรอยนะคะ การหมุนการไขแน่นอนนะหัวน็อตอยู่ครบๆสวยๆเลยนะคะ ตัวไฟนะจะได้มาเป็นไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆจ๋าไฟแท้ไฟเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลย นี่ ให้ดู นะ สวยๆเลย ด้านหลังนะคะ นี่ พื้นที่กว้าง พี่ๆพื้นที่กว้างใส่ของได้เยอะ ใส่ของได้เยอะจูของได้เยอะนะคะ แล้วก็เปิดออกมานะ จะมีเป็นในส่วนของแม่แรง พวกแม่แรงพวกยางนะคะ แบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ เท่าไหนเกิดการแบบว่า ยางรั่วยางแตกนะคะ เราจะได้เปลี่ยนได้เลยเนาะพี่ๆสบายมากๆเลยนะคะสำหรับ นี่คันนี้สะดวกสุดๆ มีกล้องนะคะ มีเป็นกล้องมองหลังมาให้พร้อม พี่ๆท่านไหนที่แบบว่าถอยหลังยังไม่เก่งนะคะ เดินถอยยังไม่ได้นะคะ ก็มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ สวยงามเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อช่องทางด้านล่างมาได้เลย ไปพี่ๆจ๋านี่เหลี่ยมสันตัวรถคมๆกันไปแบบนี้เลยมา เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถ ภายในนะคะ นี่ พวงมาลัยนะคะ พี่ๆพวงมาลัยจะได้มาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันเพิ่มเสียงรับสายนะคะ โทรเข้าโทรออกนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เดินได้แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ แล้วก็นะคะหน้าจอกลางแบบนี้เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้พี่ๆขับสบายเลย คู่มือนะคะ เห็นไหมมีมาให้พร้อมจบ คันนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้ทรงสปอร์ตสุดๆทรงสปอร์ตมาก ไฟนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริง นี่ ภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถก็จะประมาณนี้ พี่ๆ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ สวยงามสวยเท่มากๆเลยนะคะ ไปกันต่อเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ด้านหน้าห้องเครื่องกันเลย ในส่วนของหัวน็อตนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ พี่ๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการถอดนะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นไฟแท้ไฟเดิมโรงงานเลยป้ายคำตรงคำเตือนนะคะ ข้อควรระวังนะ อยู่ครบๆนะคะ อยู่ครบๆเลย ด้านนี้ก็เช่นกันเนาะพี่ๆเนาะไล่มาเลยนะคะ ให้พี่ๆเห็นกันแบบชัดๆเลย แล้วก็รูระบายอากาศนะคะ ไม่โดนเคาะโดนแงะเลย ไม่โดนเคาะโดนแงะโดนแกะนะคะ ป้ายยังอยู่ครบๆแบบนี้นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลย ปี 19 นะคะ พี่ๆคันนี้ ห้องเครื่องนะคะ ถือว่า สวยไม่มีคราบของเหลวหรือว่าคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใด พี่ๆท่านไหนที่แบบว่าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็จะได้เห็นคลิปนี้ หรือวิดีโอคอลนะคะ มาดูรถกันก่อนได้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สนใจคันนี้และมาจากคลิปของวันศุกร์ก็คือคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันศุกร์จะแถมในเรื่องของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปีเต็มๆไปเลยนะคะ พี่ๆเข้าศูนย์ได้เลยนะ เข้าศูนย์ได้เลยนะคะ ไม่ใช่เข้าแบบอู่ข้างทางเนาะพี่ๆเข้าศูนย์เลยนะคะ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์เลยนะสำหรับคันนี้ใครสนใจรีบทักมาช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะเซลล์วันศุกร์ยินดีให้คำปรึกษานะ ยินดีแนะนำพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หากไม่ครบถ้วนประการใดต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ พี่ๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ